ก็ไปดูข้างในกันเลยครับ สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาที่ ศูนย์หัตถกรรมร่มบ่อสร้างสันกำแพงนะครับ ผมมาในที่ที่มีร่มเยอะเลยครับ ไม่รู้ว่ามีร่มอะไรบ้างครับ ไปดูกันเลยครับ ขออนุญาตสอบถามหน่อยนะครับว่าร่มบ่อสร้างทำจากอะไรบ้างครับ
ครับผม
ผ้าของร่มอะครับ
มันมีผ้าฝ้ายมีกระดาษผ้าแพร
ครับ อ๋อแล้วมีคุณสมบัติแตกต่างกันยังไงล่ะครับ
ผ้าฝ้ายกันฝนได้ผ้าแพรกับกระดาษสา กันแดด
อ๋อโอเคนะครับ
กับตกแต่งสวยงาม
ผ้าฝ้ายนะครับการสามารถกันฝนได้ดีกว่ากระดาษสากับ
ผ้าแพร
ผ้าแพรครับผ้าแพรกับกระดาษสาจะตกแต่งลวดลายได้สวยงามกว่ากันนะครับครับในที่นี้นะครับก็จะมีคนมาเที่ยวมากเลยครับเราจะไปสัมภาษณ์กันครับว่าเขามาแต่ไหนครับ ขออนุญาตนะครับ มาจากที่ไหนกันครับ
ระยอง ระยองค่ะ
อ๋อ มาจากระยองมานี่ เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ มาเที่ยวตั้งใจมาเที่ยววันหยุดยาว
อ๋อ อ๋อครับ ขอบคุณมากครับ ผ้าแพรนะครับ เป็นร่มที่ใช้กันแดดนะครับ เราไปดูร่มชนิดต่อไปกันเลยครับ นี่นะครับร่มที่ทำจากกระดาษสานะครับจะมีลวดลายสวยงามกว่าร่มผ้าแพรครับ แต่ไม่สามารถกันฝนได้นะครับ นี่นะครับคือร่มผ้าไหมนาโนนะครับ สามารถกันฝนได้ครับ และก็มีลวดลายที่น้อยกว่าร่มกระดาษสานะครับ
เราก็ได้มาอยู่ทางเข้าโรงงานทำร่มแล้ว
หลังจากที่เราพาไปชมร่มที่ทำเสร็จแล้วนะครับ เราจะพาไปดูขั้นตอนการผลิตกันนะครับผม
ขั้นตอนมีหลายอย่างมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
นะครับ
นี่นะครับ ขั้นตอนที่1ครับ การทำหัวและตุ่มร่มนะครับเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ นี่นะครับ เราจะนำไม้นะครับ มากลึงนะครับ ให้ได้หัวร่ม เพื่อจะนำไปประกอบครับ เราจะเอามาเป็นตรงนี้นะครับ ที่ทำอยู่คือตรงนี้นะครับ ดูวิธีทำเลยครับ แรกนะครับ ก่อนจะทำเป็นโครงร่มครับ ต้องทำยังไงก่อนครับคุณแม่
เอาไม้มาตัดเป็นท่อนๆขนาดที่เราต้องการของร่มน่ะ
ครับ
ตัดเสร็จแล้วก็มาเหลาผิวออกเหลาผิวออกแล้วมาผ่าเป็นซีกๆอย่างนี้